สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเส้นทางแสวงบุญของ Oceanid กันนะครับอันนี้เราก็จะได้ยินกันมานานละตั้งแต่ quest ของกิจกรรมตัวของเอดูราอะไรพวกนี้นะเราก็จะรู้ว่ามันจะมีเส้นทางแสวงบุญครับทุกคนครับที่จะมีคนที่เขาจะเดินตามเส้นทางของเทพเจ้านะทุกคนมายังดินแดนส่วนหนึ่งของซูเมรุนะครับแล้วก็หวังว่าจะได้รับพรเนี่ยนะแล้วทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จอะไรแบบนี้เนาะซึ่งมันจะเป็นเรื่องเล่าที่โด่งดังกันมากนะครับโดยเฉพาะในฟอนเทนนะแล้วก็มีชาวฟอนเทนหลายคนครับที่พยายามจะเดินตามนะทุกคนนะเออเส้นทางแสวงบุญนี้นะ Oceanid คืออะไรนะครับ Oceanid ก็คือเจ้าพวกนี้นะทุกคนนะมันถูกเรียกว่าจริงๆชื่อจริงๆของมันคือ Lochfolk นะครับหรือแปลว่าภูตแห่งทะเลสาบนะแต่ว่าชาวเตวัตเนี่ยจะเรียกพวกนี้ว่า Oceanid นะครับคำอธิบายเนี่ยเขาจะบอกว่ามันเกิดจากการรวมตัวของธาตุน้ำอันบริสุทธิ์นะเออจนบางคนคิดว่าเอ๊ะหรือว่ามันจะเป็นสิ่งมีชีวิตประเภทสลามหรือเปล่านะครับเป็นพวกสิ่งมีชีวิตธาตุอะไรแบบนี้นะตอนแรกพี่ก็คิดว่าเป็นแบบนั้นนะครับในคำอธิบายก็บอกว่าตำนานได้กล่าวว่า Oceanid เคยเป็นสัตว์จากทะเลด้วยนะเออขนชิ้นส่วนของเทพเจ้าที่ตายไปนะครับไปยังทั่วทุกมุมโลกนะครับเพื่อให้ความรักที่พระเจ้าของพวกเขานั้นมีต่อโลกนะครับสามารถแพร่กระจายผืนน้ำไปทั่วดินแดนได้อะไรแบบนี้นะแต่ใน quest ของโซลัสนะครับ quest ควาเรนาเนี่ยหรือใน quest กิจกรรมของโซลัสเองเลยนะก็ได้มีการเปิดเผยเนื้อเรื่องแบบตรงไปตรงมามากขึ้นนะครับต้นมาตาสรรพสิ่งนะครับหรือว่าบ่อน้ำอมฤตเนี่ยคือสิ่งที่เกิดจากร่างของเทพเจ้าผู้ปกครองดินแดนแห่งน้ำซึ่งตายในเหตุการณ์ห้าร้อยปีก่อนนะครับซึ่งพอพูดมาประมาณนี้เราก็อนุมานได้ว่าเทพองค์นั้นก็คือเทพแห่งน้ำนะครับอาคอนแห่งน้ำคนเก่านั่นเองนะใน quest ของโซรัสเนี่ยก็จะได้มีการอธิบายเอาไว้ชัดเจนนะครับว่าหลังจากที่ภัยพิบัติห้าร้อยปีผ่านไปเนี่ยตัวเทพแห่งน้ำก็ตายลงใช่ไหมพวกตัวของ Lochfolk นะครับก็พาการอพยพนะมาจากฟอนเทนนะครับนี่เขาค่อนข้างจะเขียนชัดเจนนะใน quest ของตัวโซรัสรอบนี้นะครับระบุเลยนะว่าเมืองแห่งน้ำนั่นก็คือเมืองฟอนเทนนะครับพวกนี้ก็บุกป่าฝ่าดงนะทุกคนนะฝ่าทะเลทรายและสัตว์ประหลาดมากมายนะครับแบบยกขโยงกันมานะทั้งครอบครัวนะจนในที่สุดเขาก็เดินทางมาถึงที่นี่นะครับหลังจากที่พวกเขาได้เห็นต้นสภาพของต้นมาตาสรรพสิ่งนะพวกเขาก็แยกย้ายกันไปอย่างรวดเร็วนะในหนังสือเรื่องหัวใจแห่งน้ำพุใสสะอาดนะครับแน่นอนว่าก็จะเป็นเรื่องราวของ Oceanid นะที่เกิดขึ้นมาใหม่นะครับเขาบอกว่าพวกเธอนั้นเกิดมาจากแก่นของน้ำเป็นเพียงนะครับผู้สืบสายเลือดนะครับมาจากเทวดาผู้ไร้รูปร่างนะครับและในบทที่สองเนี่ยเขาก็จะพูดถึงว่า บ้านเกิดนะครับของเหล่าภูตแห่งน้ำเนี่ย <coughs> จะมีผู้ผู้หนึ่งครับเออที่จะคอยคิดถึงนะครับบ้านที่เธอถูกเนรเทศออกมานะดังนั้นจากข้อมูลตรงนี้ครับเราสามารถฟันธงได้เลยนะว่าจริงๆแล้วพวก Rockfolk นะครับหรือว่า Oceanid เนี่ยไม่ได้เป็นสิ่งมีชีวิตธาตุนะทุกคนนะเออแต่ว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่เกิดจากเทพแห่งน้ำครับเออเกิดจากเทพแห่งน้ำเป็นคนสร้างขึ้นมานะและจากข้อมูลตรงนี้เนี่ยเราพอจะอนุมานได้ว่าจริงๆแล้วนะครับเทพแห่งน้ำเองก็เป็นเทวทูตครับเป็นซีไลน์เหมือนกันกับตัวของนบีมาริกาหรือว่าเทพแห่งดอกไม้หรือว่าจงลี่นะครับซึ่งถูกเนรเทศออกมาจากเซเลเทียนะดังนั้นอาจจะคล้ายกันกับในภาคส่วนของนบีมาริกาครับที่พอถูกเนรเทศออกมาแล้วก็ระเบิดตัวเองกลายเป็นบ่อเลือดแล้วก็กลายเป็นภูตดอกบัวขึ้นมาใช่ไหมเทพแห่งน้ำเนี่ยก็น่าจะเหมือนกันครับน่าจะระเบิดตัวเองออกมาแล้วก็กลายเป็นทะเลสาบแล้วก็ทำให้กำเนิดพวกภูตแห่งทะเลสาบเหล่านี้ขึ้นมานั่นเองนะใน quest จะมีการพูดถึงการเปรียบเทียบกันนะครับระหว่างตัวของ Oceanid นะทุกคนนะกับตัวของภูตแห่งดอกไม้นะครับเราจะสังเกตได้ว่านะครับตัวของเอโดล่าเนี่ยถ้าไม่นับว่ามีลูกตาลูกเดียวนะเออแล้วก็เป็นตัวสีฟ้านะครับกับตัวของโซรัสนั้นเหมือนกันมากนะเอาจริงก็คือเหมือนกันมากนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วนะสิ่งมีชีวิตทั้งสองนะครับก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่เกิดจากตัวของเทพแห่งน้ำองค์ก่อนนั่นเองนะโดยที่ภูตแห่งดอกไม้นะครับได้ถือกำเนิดจากสระอมฤตเนาะทุกคนเนาะก็คือเทพแห่งดอกไม้ใช่ไหมกลายเป็นสระอมฤตนะครับแต่ว่าได้รับการเติมหวานลงไปนะเติมหวานลงไปเออก็เลยกลายเป็นตัวของภูตแห่งดอกไม้ออกมานะครับส่วนตัวของ Rockfolk นะครับหรืออย่างเอโดราอย่างเงี้ยก็เกิดจากร่างของเทพแห่งน้ำเหมือนกันนะครับแต่ว่าต้องรวมเข้ากับน้ำบริสุทธิ์นะเออต้องรวมเข้ากับน้ำบริสุทธิ์แล้วถึงจะให้กำเนิดตัวของ
徒然无事，对砚枯
Rockfolk ออกมานั่นเองนะครับดังนั้นจึงพูดได้ว่าตัวของ Rockfolk นะทุกคนนะกับตัวภูตดอกไม้นะครับก็ถือว่าเป็นญาติห่างๆกันจริงๆนะเออก็คือเป็นสิ่งมีชีวิตที่กำเนิดจากเทพแห่งน้ำเหมือนกันครับแล้วทำไมพวก Rockfolk นะครับถึงต้องเดินทางมาที่ต้นมาตาสรรพสิ่งนะครับในเนื้อเรื่องของเอโดล่าก็ค่อนข้างชัดเจนนะทุกคนหลังจากที่ อาคอนแห่งน้ำคนเดิมนะครับได้ตายไปที่นี่เนาะก็มีอาคอนแห่งน้ำคนใหม่ขึ้นมานะครับก็คือโฟคัลเลอร์นั่นเองแต่ทีนี้ปัญหาก็คือตัวของโฟคัลเลอร์เนี่ยอาจจะเป็นคนไม่ดีนะอาจจะเป็นคนไม่ดีเออเพราะว่า
徒然无事，对砚枯坐。
ตัว Rockfolk นั้นไม่สามารถอยู่อาศัยร่วมกันกับตัวของโฟคัลเลอร์ได้ครับสุดท้ายพวกเขาก็เลยตัดสินใจก็คืออพยพนะออกมาจากฟอนเทนทั้งหมดเลยนะครับเออเพื่อที่จะมาตามหาตัวของอาคอนเดิมนี่แหละนะครับแต่ว่าพอเขามาถึงที่นี่เนาะแต่ว่าจริงๆแล้วพวกเขาก็น่าจะรับรู้ได้แล้วล่ะว่า ตัวของอาคอนคนเดิมนั้นได้ได้ตายไปแล้วนะครับพอเขามาถึงที่นี่เนี่ยเขาก็รีบกระจายตัวกันไปทั่วโลกนะใน quest เนี่ยอาจจะบอกว่าพวกเขาผิดหวังนะครับว่ามาเจอแล้วเทพของพวกเขานั้นกลายเป็นศพไปแล้วอะไรแบบนี้แต่ว่าความจริงนะทุกคนนะถ้าเราอ่านจากในรายละเอียดของตัวของ Oceanid นะครับเขาบอกว่าพวกนี้มาเพื่อขนเศษชิ้นส่วนของเทพเจ้าที่ตายไปครับไปยังทั่วโลกนั่นเองนะเพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญครับเอ่อพวก Oceanid นั้นรีบเดินทางมาที่นี่นะทุกคนนะเพื่อที่จะมาเก็บชิ้นส่วนนะครับร่างของเทพแห่งน้ำที่ตายไปแล้วนั่นเองครับหลังจากที่ได้แล้วเนี่ยก็รีบพากันกระจายไปทั่วโลกครับเพื่อที่จะไปตามหาแหล่งน้ำบริสุทธิ์จากทั่วโลกนั่นเองนะทุกคนนะเออหลังจากนั้นครับมันจะเกิดอะไรขึ้นร่างของเทพนะครับแห่งน้ำนะครับเจอกับน้ำบริสุทธิ์นะครับมันก็จะถือกำเนิด Oceanid ตัวใหม่ขึ้นมานั่นเองเนาะเออเพราะฉะนั้นมันก็เลยมี Oceanid ตัวใหม่ครับถือกำเนิดขึ้นมาใหม่หลังจากที่เทพแห่งน้ำได้ตายไปแล้วได้นั่นเองครับก็เพราะว่าเจ้าพวกนี้แหละนะทุกคนนะเออได้มานำหยาดน้ำอมฤตนะครับแล้วก็พากันกระจายไปทั่วโลกนั่นเองครับและผลของมันนะทุกคนนะมันยังทำให้แหล่งน้ำบางที่ครับกลายเป็นน้ำผู้วิเศษด้วยนั่นเองครับอย่างเช่นที่สปริงวาวนะไอ้น้ำปลาที่เราพูดถึงนะครับมันคือน้ำที่ดาวน่านะทุกคนนะเอามาใช้ในการทำค็อกเทลนะครับซึ่งมันทำให้ค็อกเทลของดาวน่าเนี่ยไม่ว่าจะใส่ส่วนผสมบ้าบออะไรลงไปก็ตามครับมันก็จะออกมาอร่อยทุกสูตรนะเออมันเป็นเพราะว่ามันได้รับพลังจากน้ำพุวิเศษนี้นี่เองครับแถมมันยังใช้ชำระความไม่บริสุทธิ์นะครับของพวก Oceanid ได้ด้วยนะและที่สำคัญครับมันยังเชื่อมโยงสายน้ำนะทุกคนนะทั่วทั้งโลกเข้าด้วยกันได้ด้วยนั่นเองนะครับนี่ก็คือที่มาที่ไปของ Oceanid Rockfolk นะครับและภูตแห่งดอกไม้นั่นเองว่าโอ้มันเกี่ยวข้องกันยังไงนะครับทุกคนครับแท้จริงแล้วพวกเขาก็คือภูตนะครับที่เกิดจากเหล่าเทวทูตหรือว่าซีไลนั่นเองนะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ